มาต่อกันที่ช่วงบอกกล่าวบรรเทาทุกข์มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเขาทนไม่ไหวแล้วเพราะตอนนี้ลำบากมากนะคะอยู่บ้านแต่ว่าสามีนะคะถูกตัดขาจากการรักษาโรคเกาต์ยังไม่พอ
ครับ อืม อืม ครับ
บุตรชายต้องประสบอุบัติเหตุเป็นอัมพาตด้วยใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากนะคะแม้ว่าเขาเองจะพยายามทำเรื่องไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อที่จะขอเบี้ยยังชีพคนพิการไปแล้วนานร่วมปีแต่ว่าตอนนี้เรื่องก็ยังไม่คืบหน้าค่ะ
อืม ครับโดยนางแสนสวยปานคเชนอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวด้วยความยากลำบาก ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลท่าหมื่นราม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยนายอเนกมานนท์อายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับสามีป่วยด้วยโรคเกาต์และมีอาการแผลติดเชื้อที่บริเวณขาด้านซ้าย
อืม
จนต้องตัดขาตั้งแต่ใต้หัวเข่าลงไป
ค่ะ
ทำให้กลายเป็นคนพิการนะครับตอนนี้ไม่สามารถไปทำงานหางานทำได้ ตอนนะ ต่อมาก็ยังมีเคราะห์เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับนายอนันต์มานนท์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่มีอาชีพรับจ้างก่อสร้างทั่วไปก็ประสบอุบัติเหตุตกจากหลังคาบ้านระหว่างทำงานจนเป็นอัมพาต
อืม
ท่อนล่างนะครับส่วนภรรยาของลูกชายก็ทิ้งลูกสาววัยสองขวบไว้ก่อนที่จะแยกทางกัน
อืม แสดงว่าครอบครัวนี้ก็อยู่กันสี่คนนะคะแล้วก็คนป่วยพิการเนี่ยมีอยู่สองคนด้วยกันแล้วก็ภาระเนี่ยก็ตกอยู่ที่นางแสนสวยคนเดียวนะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงหลานสาววัยสองขวบด้วยนางแสนสวยบอกว่ามีอาชีพทำกับข้าวขายในช่วงเช้าค่ะมีรายได้วันละร้อยถึงสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนช่วงสายแล้วก็ตลอดทั้งวันก็ต้องรีบกลับมาดูแลสามีแล้วก็ลูกหลานทั้งนี้ก็ได้เคยยื่นเรื่องขอเบี้ยคนพิการของสามีแล้วก็บุตรไปตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ว่าตอนนี้เรื่องก็กลับเงียบหายไปนะคะจึงต้องการวิงวอนผู้ที่มีจิตศรัทธาหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องการช่วยเหลือครอบครัวเขานะคะสามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ค่ะร่วมกันนะคะช่วยเหลือครอบครัวนี้ค่ะแล้วก็ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะก็น่าจะลงพื้นที่เพื่อที่จะไปดูแลครอบครัวนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าเขาก็ขอเรื่องเบี้ยยังชีพมาแล้วแต่เรื่องก็ยังไม่คืบหน้า
ครับ อืม ใช่ครับ เพราะว่าเสาหลักของครอบครัวทั้งสองคนก็คือคนที่หารายได้หลักเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้เพราะว่าก็อยู่ในช่วงของพิการแล้วก็มีรายได้เข้าแค่ในส่วนของคุณแม่เนี่ยแค่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากในเรื่องของเบี้ย่ยังชีพ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ต่อวัน ใช เลี้ยงชีวิตตั้งสี่ชีวิตแล้วไหนจะหลานสาวอีกต้องมีนมผ้าอ้อมอะไรอีกนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องช่วยกันนะคะคนที่ติดตามรายการทุกชาวบ้านก็อยากที่จะส่งต่อทานน้ำใจนี้ถ้าเกิดจำหมายเลขโทรศัพท์ไม่ได้ก็ส่งผ่านในรายการทุกชาวบ้านก็ได้นะคะเรายินดีนะคะที่จะเป็นสื่อกลางช่วยเหลือครอบครัวนี้ค่ะและนี่